โอ้ เป็นเมืองหญิงกล้านาพิรมขอเชิญท่านมาชมมาดอกนาพี่น้องเอ
ชัยยาชัยยาไอยาชาชิชัยยาชาชิชัย
มาเช ยอยากชมวังปรางปราสาทเมืองโคราชก็มาเลยวีระสตรีที่ดีเด่นไม่ว่ามาเย็นหรือมาเช้า
อาชัยยาชาชิชา
เมืองปักผ้าไหมลายทางไหมลายไหมเหลืองมากราบเมตีเมืองฟังเพลงโคราชวันไม่เราไม่เหนื่อยไม่ลาคนจังหวัดราชสีมา
ชะชะ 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 ชะชะ
พูดไม่ลืมจะขับรถเข้ามาวนหรือจะบนนาเอาเพลงมาว่าคนต่างบ้านผ่านมาเขายังแวะเข้ามาไหว้ ด้วยความเก่งของหญิงกล้าเขากราบบูชา กันหลายท่านเท่าสุรนารี มีบุญคุณต่อเราอย่าพากัน ลืม